เอาซุปคือบ่แส
สำบายดีพ่อแม่พี่น้องสำบายดี เอฟ ซี เบิดสุขุสุคนเด้อพี่น้องมื้อนี้เรามาพบกับบ่าวสุขจากช่องบ่าวลาวคนดีๆคือเก่าเนาะมื้อนี้เป็นช่วงแลงๆพี่น้องสำบายดีมื้อนี้บ่าวสุขสิตำอ่าตำอาหารทะเลไปลงไปสู่
สวัสดีเด้อพี่น้องเด้อ
ครูจอยกับอีแม่กินอยู่ทุ่งนาเนาะมื้อนี้บ่าวสุขหากะทาสีแล้วเนาะพี่น้องก็สิได้หยุดเฮ็ดเรือนมื้อนี้แล้วแล้วก็มื้ออื่นก็สิเริ่มลงเขาแหละเขาแล้วจั่งสิต่อเรือนอีกเนาะ
กระปูอันนี้บ่ได้แซ่บเลยนี่
แล้วก็บ่าวสุกซื้อกุ้งมาโลหนึ่งตั้งแต่สองสามมื้อที่ผ่านมาเนาะตั้งแต่มื้อเงินเดือนออกหั้นแหละพี่น้องเอ้ยซื้อ
เดี๋ยวเบาซุปอย่าหากัก
ซื้อกุ้งมากินเนาะ
กัก กักซุป
แล้วก็เงินเดือนออกเบิดซุช่องเนาะพี่น้องแต่ว่าบ่เคยได้กินกับช่องอื่นจักเทื่อเนาะ
มึงสิเบาซุป
ช่องอื่นหาเขาขี้ถี่นะพี่น้องเอ้ยมีแต่บ่าวสุกได้ซื้อมา
แต่สองมึงให้มันได้หลายสองกูให้มันบ่ได้พ่อดอยซุป
ได้หลายกูขี้กูนี่อีโด่มันได้ส่ำกันหั้นแหละยอดวิวก็ส่ำกัน
แต่ยังว่ามีสปอนซอกสปอนเซอร์คอยเดี๋ยวบ่มีสปอนสปอนอีหยังกันคอยมีข้อยก็สิซื้อให้กินอยู่ดอก
เหยียบหน้าอีโด่สปอนเซอร์อิหยังเอา
สปอนเซอร์นั่นนู่นนี่นั่น
เงินกูเองนี่อีโด่
<laughs> แสดงว่าเอ่ยลาย
อีโด่มันมีแต่คิดแต่ซะพวกเนี้ยพี่น้องมันบ่คิดแบบว่าข้อยอยากให้กินจักเดะ
นี่ซื้อขนมมานี่ก็เสื่องกินเอาจนมันเน่าจงมาให้มึง
เหยียบหน้ามึงให้อีโด่
เอียง
เขียบหมู
เก็บหมูโอย
ห่าพี่น้องเอ้ยข้อยซังซังอีโด่มันคิดหยังข้อยสิตบหัวมันเบิ่งบ่จักว่าเขาอยากให้เพิ่นกินเนาะพี่น้องเพิ่นมีแต่ว่าเงินเราหลายอื้ออื้อ
มึงสิบ้าซุก
เงินบ่หลายก็กินได้นะเราฮะจักหน่อยก็ตายเด้อ
กะกะตายหั่นแหละมันมันบ่พอใส่ก่อนตายนี่ติ
เก็บไว้เฮ็ดหยัง เก็บไว้ซื้อโลงบ่ว่าปี
ป้าไปซื้อโรงก่อน
เก็บไว้ซื้อกะโลงบ่ว่า
สิเอาราคาหาหกล้านหกทุกคันโลกมึงค่ะ
กินสิกินส่ำใดซื้อมาให้กินนี่เอาเงินมึงก็ไปเก็บไว้ซื้อโลง
โดกมึงค่ะสุ
ตำแซ่บๆเด้อ
เอาเวทเพชรเนาะ
อืม
เออเอาจนคนกูสิเฮ็ดมันเบิ้งผู้ใดมันเกี่ยวเขา
อะไรอีแต่อีแม่เขาก็จ่อยนะเกี่ยว
เขาเขามาจ้างแต่ว่าผู้หนึ่ง
กุ้งตัวใหญ่ๆบ่บ่มีจ้างเขาเจ้าก็บ่มาพี่น้องเอ้ยเขาฮะเขาเจ้ามีค่าเวียกเนาะเวียกหลาย
จ้างกูนี่ทุกวันละแสนกูสิลง
เหยียบหน้ามัน
เอา
แน่พี่น้องอีโด่มีแต่แบบว่าหาแต่รายได้เนาะแต่เก่าว่าเพิ่นสิมาช่วยเราได้
ชีวิตนี้มันอยู่ยากนะหนู
อยู่ยากอิหยังอีก
สิไปซอยอยู่ทุกมัน
กุ้งก็กินฟรีนี่โลละแสนกีบพู้น
บ่ทันถึงเวลาอ่ะมันค่อยไปซอยให้เครื่องโดดมือเดียว
ขี้นี่โด
บ่สุก ใช้พบเที่ยง
ไปตำบักพริกกับพี่น้องนี่เด้บ๊อบบี้หัวปักเทียมแต่ว่านี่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 
หาเก็บ ใช่
นี่
วัดนี่ได้เฮือนว่าสุก ป้านน่ะใส่อันน่ะป้านน่ะใส่เตาแก๊สคันบ่ใส่ขยันทั่วเบิดนี่
สิเกี่ยวกันยังเหรอนี่
เอา
<laughs> สังกะสีเขายังสอดอยู่เนาะพี่น้องเนาะ
เห็นเดือนเฮ็ดอ้าวแต่ส้มดาวไปเนาะ
<laughs> ตอนฝนตกแล้วมันสิหัวใส่อันนั้น
บ่หัวดอก
กระปูกับบ่สดปานใดเนาะพี่น้องบ่สดปานใดบ่สดอีดีเด้อเด้อ
สุก
<laughs> ยังว่ายังใช่ยังใหญ่
กระปูมันอันไหน
ป้า
กระปูมันอันไหนใส่เท่าเดียวเลย
หมอสิหล่นและหมออ่อยสิหล่นนั่นน่ะ
รุ่นกระซ่างมัน
หมออ้อยหล่นนะบ๊อบบี้
ตำไม่เผ็ด
มันหล่นเต็มที่นอนทำไง
ใส่บ่สุกอ่ะนะ
ฮะ
ใส่บ่นี่นะ
บ่คงอิหยัง
กระปุนบ่ใส่เป็นยังบ่ใส่ ป้าตำมือแดง ป้าตำมือใหม่ป้าตำมืออื่น
เฮากะ บ่เฮาเฮากะ
ลวกไปยุบบ่
อ่า บ่เฮาเฮาลวกแล้วก็คนกระปุ่นหั่นแหละ
คนเอาบ่
คนกระปุ่นเออเอากับตำกระปุ่นหั่นแหละแล้วก็เอาอันนี้มาคนใส่ซื่อๆแล้วก็ยุบกิน
เต็มโคกไปหอมเลย
ก็เต็มหั่นแหละกินจน กินจนเหลือเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ฮะ
บาซุกเป็นคนคนรอทั้งรอทั้งรวยถึงใจดีนะ แล้วมันก็ให้เงินบ่ปีดอก
มันคือมันคือว่าว่าบาวสุกเป็นคนใจดีเนี่ยกูอยากได้สภาพนี้นะบาวสุกเป็นคนใจดี
เอา เอากูว่าได้บอกว่าสาสุกเหมือนกันคนดอคนใจดี
ตีนนี่ฮะคนหล่อคนรวยหามเอ้ย
คนใจบุญใจกุศล
กูมีแสนหนึ่งกูก็ซื้อแสนหนึ่งแต่ได้บ่พี่
แหม คือกันทันเลยกับพูดในสัตว์กูมีหาพันเนี่ยซื้อหาพัน
เหยียบหน้า
ใช่
มีแสนหนึ่งซื้อหาพันอีบ่พี่ใส่วันหันแหละ ปลาแดกเพชรสหรัฐ
เครื่องสำเร็จรูปประแดกสำเร็จรูป
ปลาแดกกระแพงนี่เฮือนจะบ่ได้กินนะปลาแดกอันนี้ฮะ
โอ้ยก็น่ามาถูก
สุกผู้ขี่นี่ประหยัดถึงติประหยัดแบบตาย
เดี๋ยวประหยัดดอกสู มันน่ามีบ่เพื่อนจ้ะ
ประหยัดหลายมีแล้วเนาะ ไผสิบ่มีเฮ้ย
แล้วว่าถูก
ไผสิเฮือนเจ้าฮะ
แล้วว่าถูกแล้วว่าถูก
กูจะไปซื้อกบบักนาวมาปลูกแล้วก็กบบักม่วง
เด้บังหน้า ก็เอากระไรบังหน้าบ่ตกไปสิ
ซื้อเอาซะท่านติดต่อแล้ว จะเท่าไรปีเท่าไรเดือน
พอได้ปียังสุก
เอาบักเล่นมาไปบักเล่นเฮือนมึงน่ะ
ไม่แพงก้มหนึ่ง
มีบ่ ถูกเนาะเฮือนมึงบ่มีของบักเล่น
ไม่ส่วนมึงในสองแถวไหนสัก
มันเศร้าเป็นนะมันเป็นยังเป็นอยู่บ่
ไปหาเก็บ
ไปไปเก็บ
ไปไปไปหาเก็บ เดี๋ยวมีว่าเขาเย็น
หมอนี่ บ่มีหม่องอยู่แล้วหั่นนะ
เดี๋ยวว่าเรากับคนหัวอยู่
อันไปเก็บอันไหนนะพักต่างโออยู่ฮะ
กระปุก
พักต่างโอแล้วก็คันมีบักเด่นนะมาให้เด้อ
เป็นมันเหี่ยวไปแล้วอยู่กกไม่ถอย
ไปไปหาเอา
นี่นะกกอีบ๊อบมันบ่เอามามันขี้ที่พี่น้องเลย
ไปหาเอายังวะ
ตื่นแต่นอน
ไปอันไปเอาข้างน้ำมันหมอคอหมอเขาค่ะ เอามาแน่บักนาวเพื่อนบักซุกมันโมมี่บักนาวนี่
ยังใครจะไปเอาเนี่ย
แล้วบักเด่น
เป็นโอ๊ยมึงหันนะ เออ
บักนาวมันน้อยจักบักนาวเอามาแต่ซื้อมาแต่ไส
ซื้อมาแต่ปากเซ่
บ่มีฮอดน้ำ ปลูกบักนาวก็ซ้ำสิได้กินเป็นปีสองปีนี่ฮะ
เขาว่าจะ ซุก ซุก ได้ยินข่าวว่าเขาขวากอยู่วัดเลยเขาบอก
มันติดโควิด
เขาบอก เขาบอกว่าจะเอานะ จ้างถือตายเขาก็ได้บ่มาคันบ้านหนึ่งเจ็ดสิบคือบ้านอื่นเขาสิโด
ก็อิหยัง เหยียบหน้าให้อีโด่
มันหนึ่งแค่สองร้อยมันได้ได้เลยสองร้อยห้าสิบพอดีสุก
<laughs> อยากมาก็บ่มา <laughs> ก็บ่มีเงินซ้ำประเทศลาวมันค่าเงินมันสูงเนาะ
ติดอยู่เอ้ย มันควันซื่อๆก็บ่ได้ใส่หยังดอก
เงินมันจะสายมาจาก
มันติดข่อยหับประกันโลด พักอีหยัง
กูรวยกูสิจ้างมื้อละห้าร้อยพู้นบ่ปี
อันนี้อยู่ข้างห้องบัวอัน
มันบ่จักบักตองโอบักอันก็ได้
นี่ นี่ เออ
เดี๋ยวเจอกันตอนตำเด้อพี่น้องเด้อลวกกุ้งก่อนแกะกุ้งอีโด
แล้วเด้ แกจังไหน
เอาอันนั้นหามีดมาปาดด้านหลังมันแล้วก็แกะออกเอา
ลวกกับปูก่อนนะอย่าสิลวกพร้อมกันนะ
เบิ่ง เออเบิ่ง
แกจะเลย
แกเป็นอยู่บ่
อันนี้มึงเอาเอามาแล้วก็ปาดสันหลังมันนี่
ปานแนวใด
โอ้ยอี
กูบอกกุ้ง
อันนี้
นี่กุ้งนี่
มึงก็แกะออกคือกับปูลาวเฮา
บอบจะเฮ็ดแนวนั้น เอามีตัด
แกะออกโลดแกะออกคือตัวดาวเฮา
ดังมันนี่บ่ ชื่อว่าดังกุ้ง
บ่นี่เดี๋ยวสิบอก อ่ะมึงถ่ายให้กูหน่อยก่อนนะ บ่ถ่ายเห็นหน้ากูดอกหน้าหน้าคือผีนี่ นี่เอานี่ซุปเขาจะสิกูเห็นเขาเฮ็ดหน้านี่ หรือว่าเอามีดก็ได้ครับมึงถนัด
ชูไปเห็นอีหยัง
โอ้ยเฮงหยาเพื่อสิแล้ว
เอาสอนมันบอกอันนี้เด้ นี่ให้จะสิจึบแล้วมันก็สิแกะออกจะสิ
บ่ต้องแกะบ่ต้องเกลือดอกกินทั้งเปลือกมันเสียดายมัน
โอ้วับบี้มันอันนี้
เบิดเปลือกหันแสบกลัวเลยเด้อ
เออสุกเบิดเปลือกมันนัวกว่าโอ๊ย
เออเอาเบิดเปลือกเบิดเบิดเปลือกก็เบิด
สิมาเฮ็ดให้มันยุ่งยากนี่นี่
เอาแต่หัวมันน่ะออกเอาแต่หัว
ปลากุ้งตัวใหญ่ดิ
บ่
แข็งๆมันน่ะ
หัวก็บ่ออก
บ่แม่น
บ่ตัดหม้องนี้มันออกนี่บ่บี้นี่
เออหัวแหลมๆมันหัน
พาไปกินสุก เอาพอละ
บ่ต้องตัดหรอกนี่
บ่ต้องแกะดอก
พี่
นี่นี่นี่เดี๋ยวสิบอก
นี่ยิกนี่
บ่
เอาในนี่ก็บ่ต้องเอานี่เอาเอามาเด้อเอาเบิด
เออนั่นแหละเออ
ก็ถ้าเอามันออกเบิดติซะ
<laughs> เอาอีหยัง
ออกตามมือจับจับ
มันเดะไงว่า
อีหยัง
เออจับแต่นี่
โอ้
โอ้
นี่ก็เลือเบิดแต่นี่เอาแต่เท่านี้
โอ้เอาสุกเอา กูเสร็จเองเอาลวกกุ้งก่อนเนาะ
เอาบ่บี้
ง่ายดี
เออ
เดี๋ยวพวกเราลวกกุ้งเลือกกินก่อนเด้อพี่น้องเด้อไปเจอกันตอนกินอยู่ตรงหน้า
โอ้ไอ้บ้านเราเราทำจากก่อนเนาะ
อันนั้น
อิหยังบ่บี้โอ้ยมันก็แกะทีละอันก่อน
อีหยัง
มึงสิเอาใส่จะได้มันคนไข้
นี่
แกแย่ดิสู
บ่ทันใส่ เออหั่นน่ะเออเอาใส่ซั่น
ก็ใส่นี่ไอ้แต่ว่ากูบ่ได้ใส่กุ้ง
อิหยัง ปูมึงสิใส่ก่อนพอดีมันเหี่ยวถ้าลวกพร้อมกัน
แล้วก็เอาขึ้นติ
ยังสุก
มึงก็ถ้าลวกพร้อมกัน
อือนะเอ้ยบ้านเราบ่ให้
ยังสุกบอก
นี่เด้กุ้งบ่าวกุ้งนี่
ลวกพร้อมกันนี่กุ้ง
กุ้งหันลวกพร้อมกัน
เอา
นี่นะ
ให้เสียลงทีละโต
นี่นะอีบ๊อบบี้
โอ้ยก็คิดว่าสิใบนี่
หัว
เอา
บ๊อบบี้เออเพราะอะไรสำคัญ
เออ
เข้าใจคนละอย่างเนาะ
กระปูหัน
Thank you สายปาน
กระปูหันลวกตั้งหาเข้าใจบ่
เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมท่านผู้ชมพังไทยท่านผู้ชมพังเรา
อุ้ยกับผู้ชายเลยก็มาให้มันหนี
สวัสดีน้องนิว
สบายดีนะ
น้องนิวเฮ็ดจะได
สวัสดี
สบายดีงามๆเลย
ของามๆดู
งามๆนุ่มละ
สวัสดีลูกพี่น้อง
นบงามๆนบจังไหนนบบ่เป็น
วัดสุขุสุคน
ดม
ตำกุ้งซีมือบ๊อบบี้เนาะมื้อนี้
แซ่บอยู่แล้วสู้
อืม
ของมึงขี่ขามึงก็ว่า
เออเอาแต่หัวมันออกเลยก็ลงพร้อมกันกู
โอ้ยมื้อนี้ข้อยสิถ่ายสองคลิปเบิ่งพี่น้องเอ้ย
หนวดมันก็เอาออกนำตี
ข้อยสิถ่ายข้อยสิ
ฮะ
นี่บอกนี่แหลมๆมันนี่มันมันแทงปากแล้วเด้อ
โอ้ยเขาเขามีมืออยู่ <laughs> อยากเขา
หนวดมันก็เอาออกตีนี่มันสิเอาไว้เฮ็ดหยังเอาไว้มันคลองปากวะ
คันมัน แล้ว โอ้ปะดา
อีโด
บ่ได้มันของแควดัดมึงหั่นบ่เออ
พอได้กินหนักง่ายขึ้นเพราะแต่ว่ามันบดซาอาจจะก็ได้
โอ้
เอาหัวซิงไข่เลยที่มันใส่
อันหัวสิงไข่
อันดึงหัวซิงไข่ไหมเนี่ย
มันหมุนได้เลยว่านี่กุ้งเฮามันบริสุทธิ์ปานนั้นนะก็
เออมันบ่ได้สดหรอกมันก็แนวนี้หั่นแหละ
เดี๋ยวมันก็ซ้ำหันเดี๋ยวมันก็ได้อยู่ดอก
กุ้งเออปูหั่นแหละพวกมึงสิแกะเป็นอยู่บ่
โอ้แกมาจนเมื่อยแล้ว
ประมาณจะ จะ
เกิดมาก็บ่เคยได้กินนะแตะกี้เนาะพอแต่มาอันนี้ก็
ตัดเอานั่นออก
ขอบคุณขอบใจบ่าวสุกเด้อที่เห็นให้มีมื้อนี้แล้วก็ได้ ได้กินกุ้งเนาะขอบคุณเพิ่นเป็นคนใจดีนะแต่ใจกุศลใจเมตตา
อุ้ยเว้ย
กลับงาม
สตอกราบงามๆกราบเท้าไว้น้องกราบเท้าไหม จึงเห็นว่าสึกนะบ๊อบบี้
ซึ่งอะ
ๆถึงแบบงามๆไฟก็บ่ติดเนาะมันสิควันแหน่น้อยหนึ่ง
มันก็กราบเท้าแล้วก็มาซักผ้าให้กูซุมื้อซุมื้อ
ขนมมีบ่าวสุกก็เด้อบ่ได้กินกุ้งเนาะ
ก็ต้องมาซักผ้าให้กูคุมื้อบ๊อบบี้เอ้ย
โอ้ยก็ใส่ตู้ปั้นเลย แล้วอันนุ่งมาม่วนบ่
เอ้านี่ก็
คันบ่มีพ่อแม่พี่น้องนะ
ตัวปั้นหั่นแหละ
เออแต่ก็บ่มีพ่อแม่พี่น้อง
ก็บ่มีมื้อนี้
บ่มีเอฟ
นำก็บ่เฮาก็บ่มีมื้อนี้
ซี พุ่นแหล้วเนาะพี่น้องเอ้ย
เอฟ
เอฟ ซี พู้นแหละเนาะสำคัญกว่า
กว่าว่าสุก
ที่สุด
อืมสำคัญข้อยก็สำคัญไอ้โด
สำคัญคนละแบบ
อืม
ถ้าบ่มี เอฟ ซี ก็บ่มีเจ้าถ้าบ่มีเจ้าก็บ่มี เอฟ ซี
แม่นบ่บ๊อบบี้ แม่นบ่
เนาะอาศัยกันเนาะติ
ก็แม่นอ๋อเอานี่
บ่มีเฮ็ดบ่เป็นดิ
อันมันคนละเรื่องนี่อีโด
เฮ็ดบ่เป็นดิอย่าสิ
ยูกิปานยูกิมันเปีย
ใช่
เปีย
จะเฮ็ดน้องแห้งติ
นี่เอากุ้งลงหม้อเลยพี่น้องเอ้ย
เออลงพร้อมกัน
นี่กุ้งซุ่มนี่เกิดจาก เกิดจากอิหยังวะ เกิดจากน้องน้ำ
เดี่ยงกุ้งเดี่ยงอันนี้กุ้ง
เห็นอยู่สวรรค์นี่เขาจะเขาจะเลี้ยงเขาลง TikTok พี่น้องเอ้ยสวรรณเขต
อ้าวใช้ปลาเหนียว
เขาก็ได้บ่ได้ไปใส่แล้วบัดนี้เนาะ
เหี่ยวกระจาย
ส่วนกักตู
ปานเหนียวยังล่ะ
เอาได้ใส่เพิ่มเผิด เออเสร็จเหนียว
บ๊อบบี้เออแกะแกะปูอันนี้จะลวกกุ้งแล้วก็อันนี้บ่ได้ใส่ผักเทียมซ้ำเออ บ่ได้ใส่หัวจิงไข่ซ้ำบ่นี่
เอาใส่ว่าต้องโอเอาสุก
อ้าบ๊อบบี้เอ้ย
ใส่ว่าต้องโอเอา
จังว่าเป็นตาแซ่บ
หรือว่าแกจังไหนก็ปู
ได้ดีๆ
พี่น้องเอ้ยกุ้งตัวบักใหญ่ๆมา
แล้วก็
มันมีโลโลต่ำกว่านี้อยู่เนาะแต่ว่าตัวมันน้อย
เอาอันนั้นมันออก
บ่บีจักหน่อยมันสุกเลยนี่บ่บีจะก็เอาออกเลยเด้อนี่
แกะออกก่อน
เฮ้ยตัวนี้มันสุกเลยพี่น้องมาเบิ่งว่าบีล้างกระปูดีกว่า
แต่มันบ่มีอะนะบ่มีมีดตัด
แยมยังปาน
ก็เอามีดตัดเอา
บ่สู้มัน
ผ่าได้ใช้ว่าผ่าหน่อยค่ะ
ยังเอาอีกเหือหืนกูยัง
กูบ่สิบอกคือ
บ่เพนบ่ผ่าหน่อยเออผ่าหน่อยมาพี่
เฮ็ดเด้อ
มาเคียงพี่
พันเอาอันนี้
เออ
มันแข็งปานนั้นบ่
บ่พันกะพันเลยนี่พันอองน้ำแล้ว
นึกว่าแกจังสิได้พันครึ่ง
เออแก้วก่อน
ไม่เหลือเลยนะฮะ
อองมันเอาอยู่บ่
เอาเอาเบิด
อืม มาดอก
กู
แล้วแต่คันสิ
กูเห็นเขาตำอยู่ห่าน
เอานี่สิรอบนี้มันตั้งคอม
เอามึงกับพัน
เอามีดตัวนี้นะมันจังสิบ่เละเพราะว่ากระปูมันเละแห้งเลย
นั่นแหละ
มีผ่าตัวนั้นไหนของเขาเออเออปัดกลางแล้วก็แงะออก
เนี่ยได้แต่เออบอกมา มันก็เนี่ยอันนี้บอก
เออแงะออกไว้สุอันกระไรจังพันที่รังกระไรที่นี้เป็นงานมันใหญ่อันนี้มันหันตัดบ่แงะกระไรบ่
แน่เฮ็ดจังได๋ซะ
มึงบ่เข้าใจเบิ่งฟังเทียนให้เบิ่ง
มาเอ้า
ตัดนี่แล้วมึงก็ตัดตัดอันนี้มันนะเด็บอันนี้ออกออกไว้สุอัน
เล็บมันถิ่ม
เออ
เอางามใหญ่
นี่บ่
อันนั้นมันสิแทนข้อ
มันออกไปซะ
โอ้
เออ
ห่วง
แล้วก็ครึ่ง
เครื่องนี้
ครึ่งนี่นี่นี่เออ
เออแล้วก็พ่อบ่
เออก็พอเออ
หรือว่า
อย่าอย่าตัดมันสิแตก
ก็ผ้า
ผ้านี่บ่
ออกบ่พาดอก
มันสิแตก
ติดมันแล้วโพดอ่ะ
เฮ็ดจังสิเอาบ่
อืมบ่
บ่เอาอีห่ามึงเอ้ย
นี่ดี เราโอเคเลยนี่
เออแม่นความบอก
สีมันสิออกบ่บี้
บ่ออกเด้บ่มันจิกเบะ
กูจีกแล้วแต่สุ
เอาไปต้มให้มันสิออก
บอก
อืม
แม่น
ก็จะกระต้มประตูจะเกะเอา
มันบ่ออกแล้วบ่ต้มคันมันคันมันจิกแบบอันนี้แล้ว
มันออกมันมันกุ้งมันกระปูมันอันนี้
เออบ่ฉะนั้นแหละแบบอืมตัดออกเออ
เออบ่ผ่านเด้อพี่น้องเอ้ย
เห็น เฮ็ดจังได
คือเฮ็ดอยู่บ่นี่วะ
ครั้งแรกในชีวิต
ถ้าเบิ่งตอนตำซะพี่น้องเอ้ยอื้อเราสิมาตำกันเนาะพี่น้องตอนนี้เราก็ลวกกระปุ่นเอากระปุ่นที่ใส่ก่อนอีโดใส่กระปุ่นให้ก่อนพู้ซ้ำตำเบิ่งเนี่ยพี่น้องเบิดสิบโตเลยอีบ๊อบบี้
อันบักหากูได้บักสู
มันก็อีดีแต่หามึงก็เอาไปอีกเลย
อืม
เอากระปุ่นนี่ใส่ก่อนใส่เครื่องหนึ่งกระปุ่น
มาตอนนี้มาตอนมาถ่ายคลิปนะอย่าเสียอย่าใจมึง
แล้วกูกินตัวเดียวใส่อีกใส่อีก
พ่อบอก พ่อบอก
เออพอละคนคนคนโคเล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 ยั่วยั่วยั่ว
โคตรนี่บอกเขาเอิ้นพอดีพอดี
เออเอาใส่แบบนี้เอากุ้งใส่ก่อนเอากุ้งใส่ก่อนมันจังสิตำได้เออ
แต่ก็เอาอันหาใส่
ไปใส่หมึกเออใส่กระปูที่หลังเราก็คนเอากระปูค่ะเพราะว่ามันสิมุนเด้จักขวดแม่ติ
แต่ก็เอากระปูลงตามเห็นเขาเหนือเขานางมันบ่มุนดอก
มันมุนอีโดมันสีดมันออก
จะได้ซะมากินแซ่บกูนี่ได้ขึ้นมา ได้เห็ดยังถูก อีอีในเครือ
ยังบ่บิ
ปูปูเลยนี่คืออันใส่
มึงเห็นบ่ อีในเครือจอยเปอร์เซ็นต์นี่ซะ
ใคร
เครือจอยเปอร์เซ็นต์นี่ซะ จะบ่ได้เบิ่งคลิปแล้วบ่
จอดพอแซ่บ
บ่
เครือจอยเปอร์เซ็นต์ มามา
โอ้ อยู่ในเครือ ระวังตกเลยบ่บิโอ้
อ้าวสุกเลย
นี่อัน
พอเนาะ
พี่น้องเอ้ยเออ หยวกหยวกใส่บัดนี้กระปูฮะ
อืม แซ่บอยู่
โอ้โห ตำซุปเปอร์ทะเลตำทะเลระเบิดนะท่านผู้ชม
ให้บ้ามาสูตรสิ เอาแม่นไอ้รัดนะ
กูบอกขปุนลงก่อนจ้ะ
เออกินได้บ่วะ กินบ่ได้ดอก
กินบ่ได้เฮ้ย
กินได้แล้วกินได้แล้ว
ช่วยกันเบื้องตายออกดอก
กินบ่ได้ดอก
ข่อยกินได้เพียงตำบักหุ่งข่อยก็ยัง
บังว่าเบซีมัง
ประเภทเรายังกินเลยเราจะกินอะไรกันได้
กินได้
สิมึงบ่บิ กินไปเลยจักหน่อยก็อันนี้
ลูกเอ้ย
จ้างบ่เด้อจังได
แซ่บแซ่บ
เอ๋
กูเอาตังโอใส่
สีมือ กินข้าวจนสั่น
ใช่จังโอบ่บิ
แบบมั้ง
ใช่จังโอ อืม พอดีแหละแซ่บแล้ว
เอามือหนน่ะไปเฮ็ดจังไส
เออนะ
บ่ได้กินนักเกลือหรอก
ปาดจังโอได้เร็วได้เร็ว
อีกคำหนึ่งแล้ว
อะไรพวกนี้มากินจะได้อีหน่อยจักหน่อยก็อันนี้ได้ฮะ
แต่บ้านเขาไปหาประกันนะเขาบ่เป็นแพทย์มันมองเขาบ่ทันตีสับ
อืม
เออตำบักหุ่งกูกินแต่
ใส่ตังโอพอ
โอ้ยกะเสียงรบกวนเลยเด้อ
คนเอา
ลุงมันนะเฮ็ดธุรกิจ
อ่ามาเทบ่บิเทโลด
ธุรกิจบาสุ
สุดยอดบ่
ไปเดี๋ยวบ้านไป เออไปกินน้ำกันซากันเด็กซี่ปานนี้ก็ได้
ไปบ่ได้ค่าดู
แบ่งเอาบ่ เอาถ้วยมาเอาถ้วยยังไงโดดจังมาเขาบ้านก็แบ่งน้อยอีก มาแบ่งเอา
คนไทยเนี่ยมันเป็นแบบนี้เด้อ
อืมกัน
กินได้อยู่บ่
มันกันแท้เอาสิเออยัง
มันมีเปียงนอกเป็นนัวมันมีอันนั้นไหน
เอามาถือมาถือ อืม
อืมนะ
กินมาแล้ว
นวดใส่เป็นโอ
ก็ย่างแล้วเรากินแต่ขั้นเราอันนั้นเราก็
เออกินได้ก็ลองเบิ่ง
ไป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 
กินน้ำได้ได้
พิษก็ยากหมู่ถือมาเบิ่งมันบ่บิ
กินด้วยท้องหน้าไปไปไป
ไป
โอ้
ได้ยินแต่เสียงมันนี่เอ้ย
ใส่เอามาเบิ่ง
นี่ดิ
กินดูท้อง
ไปพี่น้อง
ไปจุไปไหนมา
เจอกันคลิปกินอยู่ตรงหน้าเด้อพี่น้องเด้อ
ไปไป
จะเสียเอาเข่าว้าวะ